อยู่อย่างเพียงพอใช้อย่างพอเพียง เป็นคำที่คนในหมู่บ้านอ่างเตย อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา ยึดถือยึดมั่นในการใช้ชีวิต วันนี้เมื่อจะลองมาสัมผัสกับวิถีแห่งความเรียบง่ายที่หมู่บ้านแห่งนี้ สุขที่จะเพียง สุขที่จะพอ ทั่วถิ่นแดนไทย วันนี้ค่ะ จากตัวเมืองฉะเชิงเทราใช้ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ ตรงมาประมาณ สามสิบ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาที่แยกพนมสารคาม ตรงผ่านอำเภอสนามชัยเขตมาอีกประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ก็จะถึงบ้านอ่างเตย อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วค่ะ ที่นี่นะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะ แต่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนที่นี่เขาก็ใจดี ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ที่สำคัญเขาอยู่กันอย่างพอเพียงจริงๆค่ะ
ปลูกผักกินเองตะขอกตะไคร้ปลูกกินเองหมดกระพงกระเพรากินเองหมดขุดบ่อเลี้ยงกบของเขากินเองหมดไม่ต้องซื้อในหมู่บ้านเราเดินตามรอยพระบาทพ่อไง แต่ไม่เรียกในหลวงเรียกแต่พ่อหมดนะ ยังไงก็พ่อเราอยู่แล้ว
ที่บ้านอ่างเตยนี่จะมาหลากหลาย ส่วนใหญ่จะมาจากสุรินทร์บุรีรัมย์ ศรีสะเกษระยองชลบุรี กรุงเทพจะมาอยู่รวมกัน บ้านอ่างเตยเนี่ยจะเป็นสามโซน โซนสูง ปลูกยาง แล้วก็ปลูกสับปะรด นะปลูกมัน และโซนกลางนี่ก็จะปลูกผสมผสาน น้ำอุดมสมบูรณ์และตรงนี้ ส่วนโซนล่างโซนที่สามเขาปลูกข้าว กับมัน
ที่นี่ก็จะมีชาวบุรีรัมย์อยู่เยอะนะคะ ก็จะมีในส่วนของวิถีชีวิตของทางอีสานค่ะไม่ว่าจะเป็นการปลูกหม่อน เลี้ยงไหม แล้วก็ทอผ้าไหม
ย้ายมาจากจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์ท่านผู้ใหญ่สำรวยทรัพย์ประสานว่า เห็นปลูกหมอนเลี้ยงไม้อยากจะอนุรักษ์ตรงนี้เอาไว้ก็เลยเอาผ้าไปถวายที่ชาติผู้ไทยท่านให้โครงการมาลงที่บ้านอ่างเตยงานนี้แหละได้ส่งเสริมลูกหลานให้มีวัฒนธรรมเนี่ยก็ได้เราได้เรียนได้เงินได้ทองก็ถือว่าเป็นแผ่นดินธรรมเป็นดินทอง
ที่กลุ่มทอผ้าไหมนะคะ ก็จะเป็นการรวมตัวกันของแม่ๆค่ะ คนนั้นทำตรงนี้คนนี้ทำตรงนั้นเนี่ยกว่าจะเป็นผ้าผืนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แม่คะกว่าจะมาเป็นแบบว่าเนี่ยเป็นผ้าทอผ้าไหมแบบเนี้ยมันเริ่มจากอะไรก่อน
เริ่มปลูกหม่อน
ใช้เวลานานไหมคะ กว่าจะมาเป็นอย่างเงี้ยแบบสีเหลืองๆแบบเนี้ยค่ะ
ถ้านับตั้งแต่ลงก็คือว่ายี่สิบสองวันเนาะทำไมธรรมชาติยี่สิบหกวันก็กลายเป็นหนึ่งเดือนก็กลายเป็นได้เงินได้ทอง อันนี้คือเรียกว่าจออุปกรณ์การเลี้ยงไหมให้ไหมทำรัง
ในหม้อนี้คือมาจากที่จ่อใช่ไหมคะแม่
มาจากที่โจเพื่อจะมาแยกระหว่างเส้นไหมกับดอกแด้
อ๋อ มันจะมีแบบเป็นหลายสีเลยค่ะแม่มีทั้งสีเหลืองเข้มเหลืองอ่อน มันต่างกันยังไงคะแม่
ต่างตรงที่รังรังสีเหลืองคือเราเอามาลงมาใหม่
อ๋อ
ที่ยังไม่แยก
จ้ะ
พอส่วนที่เป็นขาวแล้วคือเขาแยกเกือบจะได้เป็นดอกแด้แล้ว
อ๋อคือหมดแล้ววันนั้นเถอะ
หมดแล้วหมดหมดการสร้างรังของเขาหมดใย
หมดแล้ว ใช้เวลานานไหมคะแม่
ถ้ารังไม่โดนฝน ไม่มีปัญหาเรื่องในตอนเข้าโจจะสาวไวมาก
อืม
บังเอิญฝนตกฟ้าร้องมากเราจะจะสาวช้า
อ๋อ
เพราะว่ามันทำรังไม่ได้เต็มที่ถ้าแดดอากาศดีลมดีแต่เขาจะทำรังแล้วเราจะสาวได้ไวมากวันหนึ่งสามารถสาวได้ถึงวันละสิบสองกิโลสิบกิโล
อืม โอ้ดูสิเนี่ยกว่าจะเป็นผ้าสักผืนนึงเนาะ
ถามว่ายากไหมยากแต่ใจรักไม่ยาก
อืม อืม
อยู่ที่ใจถ้าไม่มีใจให้ ไม่เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะนุ่งได้
อื
ถามว่าแพงไหมอย่าว่าแพงเลยคนทำทำด้วยใจจริงๆถึงจะได้มานุ่ง
ม นี่ค่ะ สดๆเลยเมื่อกี้เพิ่งจะต้มมาจากหม้อเองเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ดักแด้
ดักแด้หรือว่าหนอนไหม
จ้า
ลองดีกว่า
เออลองดูดิ
เมื่อกี้เพิ่งจะไปเห็นอยู่ในหม้อต้มมาเอง
ไม่กล้ากิน
กินได้แม่ใช่ไหมสบายมากเลย ครั้งแรกเลยนะเนี่ย อืม อืม เหมือนถั่วเลยรสชาติเหมือนถั่วเลยนะแม่ พอ พอกัดเข้าไปเนี่ยมันเหมือนมีน้ำเนื้อเนื้อของมันอยู่ข้างในอืมอร่อยดีค่ะอ่ะให้คุณแม่ทานบ้าง แม่ทานเกลือเยอะไหม อ๋อ
อร่อยดี
อร่อยดี ภาษาเขมรคืออะไรคะ
ยังไง
จะไง จะไง
ยังไง
จะไง เห็นตั้งแต่กรรมวิธีตั้งแต่แรกเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายคือการทอนะว่าทอแต่ละลายเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็นี่บอกมีเด็กหนุ่มทอผ้าด้วย อันนี้คือคุณหลาน
คุณหลานจ้า
คุณหลานน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อภูมิ
ปกติเราจะเห็นแบบผู้หญิงเนาะเด็กเด็กหญิงหรือสาวๆเขามาทอผ้ากันแต่นี่เป็นครั้งแรกเห็นเป็นเด็กหนุ่มทำไมถึงชอบอะคะน้องภูมิ
ค่ะ
เห็นตั้งแต่เด็กๆครับ
อย่างนี้เป็นลายที่แบบเราคิดเองไหมหรือจริงๆแล้วมันคือลายโบราณ
ลายโบราณครับ
คือลายอะไรเอ่ย
ลายตะขอครับ
อันนี้คือลายดั้งเดิมใช่ไหมคะแม่
ค่ะลายโหนโบราณ
ดูยังไงอะคะถึงจะรู้ว่าอันนี้เป็นลายโฮน
ก็ ไม่เหมือนลายมันไม่ใหญ่เหมือนมัดหมี่นะคะอันนี้คือมัดหมี่อันนี้คือไม่
อืม อันไหนคือมัดหมี่เอ่ย
อันนี้คือไม่ใช่โฮลคือมัดเป็นต้นสนจะต้น่สน
อ๋อ อันนี้เป็นมัดหมี ถ้าโฮนจะเป็นแบบนี้แล้วสี
เป็นแบบนี้ก็พวก
สีดั้งเดิม
สีดังเดิมก็คือสีเม็ดมะขาม
คือสี คือถ้าใส่หรือนุ่งผืนนี้รู้เลย
รู้เลยว่า
รู้เลยว่าเป็นคน
คนบุรีรัมย์แล้วก็ทุกวันนี้ก็คนอ่างเตย
บุรีรัมย์ อ๋อนี่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่
คน ออยรัวให้ออยรัวซีออยปัวออยรัวซีเมนเกิดออยตำแหน่งก็เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเต้าออยเมียนประเมียนเมียเจริญเจริญ
ไปแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวนี้ไปตัดเสื้อ มาที่นี่นะคะ นอกจากจะได้เห็นกระบวนการต่างๆ กว่าจะเป็นผ้าไหมแล้วเนี่ย อยากจะให้คนที่มาเที่ยวได้มาอุดหนุนกันด้วยค่ะ ก็จะมีลายผ้ามากมายเลยนะคะ แต่ที่เป็นเอกลักษณ์เลย ก็จะมีลายผ้าโฮน แล้วก็ผ้าสโรงค่ะ ถ้าเกิดว่ามาถึงที่นี่แล้วได้มาอุดหนุนสินค้าก็ถือว่ามาถึงบ้านอ่างเตยแล้วค่ะ
เราก็จะพาทุกคนไปที่ศูนย์การเรียนรู้การทำผ้าไหม การเลี้ยงหม่อน ทอผ้าไหมนะคะ ต่อไปนี้นี่ค่ะ เรากำลังจะถึงกันแล้ว นี่คือทีมงานของเรานะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ เราจะพากันไปดูว่าผ้าสองผืนนี้จะนำไปสู่เศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างไร
ครับ แล้วก็กว่าที่จะมาเป็นผ้าแต่ละผืนที่พวกเราถืออยู่เนี่ย ก็มีกรรมวิธียังไงนั้น เราก็ตามกันไปดูเลย
ไปกันเลย
และนี่ก็คือตัวไหมที่จะนำไปทอเป็นผ้าไหมนะคะ เราก็จะนำตัวนี้นะคะ ไปใส่ในนี้ ใส่ประมาณใส่เลยนะคะ เอาใส่ลงไปนะคะ ก็ประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ ก็จะออกเป็นฝักตัวนี้นะคะ เราต้องดึงให้ตึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เหยียบเปลี่ยนเท้าเหยียบนะคะ แล้วก็เราจะดันตรงนี้เข้าหาตัวเราเองนะคะ แรงๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพุ่งกลับค่ะ
ทำไมไม่จับอีกตัวอยู่บน
โอ้
โอ้
โอ้ตาจะยังเอาโอเมโรเนียหมดอยู่